สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้พวกเราจะทำจะมาทำสารคดีเกี่ยวกับ เรื่องสั้นเกี่ยวกับรณรงค์ต่อต้านสารเสพติดนะคะ โดยละครเรื่องนี้นะคะ จะสอดแทรกคุณธรรม คติประจำใจ ของ ผู้ที่เสพยาเสพติดว่ามีจิตสำนึกเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ผลที่ทำสุดท้ายจะมีจุดจบอย่างไร เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มกับหญิงสาว ที่เป็นพี่น้องกันนะคะ โดยมีฐานะยากจน พี่ชายต้องดูแลคุณตาคุณยายและก็น้องสาวที่กำลังเรียนอยู่
เอก ฉันรู้นะว่าแกทำอะไร แกอย่าทำแบบนี้เลย มันไม่ดีนะ
ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะส่งแกเรียนล่ะ ตากับยายใครจะเลี้ยง ไป ไปนอนได้แล้ว
จ้ะ
เอก เฮ้ยเอก มีอะไรวะ มีของเปล่าวะ พูดเบาเดี๋ยวน้องข้าได้ยิน ได้ปะ
เอิญสายแล้วไปโรงเรียนได้แล้ว สายเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ขับรถดีนะลูก
ค่ะ
มาชน
ชนชนชน ข้าว่าพอเถอะวะ ทำเรื่องไม่ดีแบบเนี้ยพ่อแม่ไม่ภูมิใจเลยวะ เราทำครั้งนี้ครั้งสุดท้ายก็พอไหม โอเคครับ มาชน หยุด นิ่ง นิ่งอย่าพูดเสียงดัง
ผมเจ็บ ปล่อยผม
ตากับยายหน่อย
คนไหนยกมือ ลุกมาช้าช้า ช้า
ตายาย ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ
เอาหลานยายไปทำไม
ผมนะครับจะดับได้รับแจ้งมาว่าที่นี่มีการค้ายาครับ หลานคุณได้ประพฤติผิดกฎหมายนะครับผมจำเป็นต้องทำครับ ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ได้ครับ ไปคุยกันในศาลนะครับ ไปครับ หมดเวลาแล้วครับ ไป สามคนลงมา
หลานยาย จ๋า ถึงพี่เขาจะไม่อยู่แต่หนูจะดูแลตากับยายเองจ้ะ
ตาครับ ยายครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำอีกแล้ว ความสุขที่แท้จริงคือได้อยู่กับตายาย และน้อง ผมขอโทษครับ
สามสอง action
เอิญลูก ไปโรงเรียนได้แล้วสายแล้ว
ตาจะคาเย็นค่ะ ไปแล้วนะ
มืออย่างเลย
สี่
กฤษดาคำแก่นค่ะเสื้อบอยหอมหอม เสื้อบอย
เสื้อใครนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนดูชื่อหน่อยสิคะ
ชื่อชื่อชื่อ กฤษดาคำแก่นค่ะ
อะไรนะคะ หอมไหมคะ
หอมมากเลยหอมมากเลย
หอมมากเลยค่ะ สัมผัสมาแล้วค่ะ
เอาแต่แล้วกันนะ
เราขอแจ้งว่าผมขอโทษ ห้าสี่สามสอง action
ตาครับ ยายครับ ผมขอโทษ
Take ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแล้วนะคะ
ดูนะว่าแกทำอะไร ที่แกทำมันไม่ดีนะ
ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำอีกล่ะ พ่อแม่และตายายล่ะ ใครส่งเรียน
เฮ้ยไหวขี้คูอันเดียวนี่ไปกันเหมือนนะ
ไอ้แจ็คกับเละมันหนังนี่ แล้วก็หนังกอดกันเนี่ย เฮ้ยกว่าไป
อยากกอดเรื่องตีนะ
อีต้น ต้นบะเป้ทายนี่ ต้นมาทายแท้
เดี๋ยวก่อนดู หลานตา
ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ
ทำไม
จะเป็นต้องจับนะครับหลานคุณทำผิดกฎหมายนะครับค้ายาครับยาเสพติดไว้ในครอบครองครับ ผมจะเป็นต้องทำครับ หมดเวลาครับพอแล้วครับหมดเวลาครับ หมดเวลาครับ
คัดเอาหลอ
โอ้ยผมยังไม่ทำอีกแล้วครับ
มึงอย่างเลย
กระโจนจะโจนให้เขายก
มามามาแกมแกมมาถึงคิวคิงแล้วคิงก็กินไก่กะ
อย่างนี้กับแก้มครับ
แน่แน่เราร่มแน่มาแล้ว
เขาก็ยกแน่เลยจ้า
ไม่สมจริงเลย
แก้มมันมีเนาะ
อ๋อยกไก่ขึ้นตัว แต่มันเพิ่งกินนะ แต่เพิ่งกินตัว กินเล็บๆได้ห้ามกินนะ
หล่อมาหล่อน้ำลายเลยอะ จางเอาเรื่องผีเนี่ย
กินเหล้าอีก ต้องไปเหล้าที่ไหน
ถ้าหอมสอนเนี่ยเขาเฮ้ย
ทำไมความสุขที่จอมปลอม